ผีหลอกคืออะไร อาจารย์สิริพุทธสุขได้ถามว่า เหตุไรคนบางคนจึงถูกผีหลอกแต่บางคนหรือส่วนมากไม่เคยถูกผีหลอกเลย ผีจะหลอกคนได้มีกฎเกณฑ์อย่างไรบ้าง พ่อฤาษีสรายากัสได้ตอบว่า คนที่จะถูกผีหลอกจะต้องเป็นคนที่มีตาเป็นสื่อหรือมีประสาทส่วนใดส่วนหนึ่งเป็นสื่อโดยปกติที่เราเรียกกันว่าผีหลอกนั้นก็แยกออกได้เป็นหลายประเภทคือ 1. พวกโอปปาติกะที่มีจิตใจต่ำตั้งใจจะหลอกจริงๆเพื่อให้เกิดความกลัวหรือให้เกิดความตกใจ ซึ่งบางทีก็ทำไปด้วยความสนุกเพื่อจะล้อเล่นเท่านั้น แต่บางคนก็ทำไปด้วยเจตนาร้ายเพื่อต้องการจะแกล้งให้เจ็บป่วยหรือให้ตาย พวกโอปปาติกะประเภทนี้มีทั่วไปบางทีก็อยู่ในที่แห่งเดียวกับที่มนุษย์อยู่ พวกนี้พบใครที่เขาอยากจะล้อหรืออยากจะแกล้งเป็นต้องทำเสมอแต่ส่วนมากไม่มีผลเพราะคนที่ถูกแกล้งหรือถูกล้อนั้นส่วนมากตัวไม่เป็นสื่อฉะนั้นจึงไม่มีผลอันใด 2. บางคนที่เขายืนยันได้ว่าเขาถูกผีหลอกคือเห็นจริงๆไม่ใช่ตาฝาดหรือเห็นไปเอง บุคคลที่เห็นจริงๆเช่นนี้มีอยู่และเรียกกันว่าถูกผีหลอก ความจริงเขาไม่ได้ตั้งใจจะหลอกเลยแต่เพราะเหตุที่ตาของคนนั้นเป็นสื่อและในขณะที่เห็นนั้นจิตก็อยู่ในภาวะที่จะรับได้จึงได้เห็นขึ้นมาเองโดยที่โอปปาติกะไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เห็นและคนที่เห็นก็ไม่ตั้งใจว่าจะดูมาก่อนแต่ว่าเป็นการประจวบเหมาะกันพอดี ด้วยเหตุดังที่กล่าวมานี้คนคนนั้นจึงได้เห็นโอปปาติกะ สำหรับในกรณีอย่างนี้ภาพที่เห็นจะเป็นภาพปกติไม่มีรูปร่างลักษณะที่น่ากลัว คือเห็นเหมือนกับเราเห็นคนธรรมดาทั่วไป แต่เนื่องจากคนทั่วไปมีอุปาทาน ถ้าบังเอิญไปเห็นคนที่ตายไปแล้วมาปรากฏ ก็พูดกันว่าเห็นผีแล้วก็เกิดความหวาดกลัวทั้งที่โอปปาติกะที่เห็นนั้น บางคนก็เป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือเพื่อน หรืออาจจะเป็นโอปปาติกะชั้นสูงคือโอปปาติกะที่เป็นชั้นเทวดาหรือชั้นพรหมก็ได้ แต่เนื่องจากโดยกฎธรรมดาโอปปาติกะทุกชั้นไม่ว่าจะอยู่ในภูมิไหน ถ้ามาปรากฏตัวอยู่ในโลกมนุษย์รูปร่างก็จะเหมือนเดิม คือเหมือนเมื่อตอนที่เขายังเป็นคนอยู่ ถ้าตายในตอนที่มีอายุเท่าใดรูปร่างอย่างไรรูปอันนั้นก็จะปรากฏให้เห็นในลักษณะเช่นนั้นเสมอ ฉะนั้นเมื่อพูดกันถึงความเป็นจริงแล้วบุคคลที่เห็นโอปปาติกะในลักษณะเช่นนี้ ต้องถือว่าเป็นคนมีบุญเพราะแสดงให้เห็นว่า คนที่มีตาเป็นสื่อหรือมีประสาทส่วนใดเป็นสื่อนั้นจะต้องเป็นคนที่มีพื้นสมาธิดีมาตั้งแต่ชาติก่อน ฉะนั้นความจริงจึงไม่ควรจะกลัวเพราะโอปปาติกะที่เห็นในลักษณะนี้ไม่ให้โทษแต่อย่างใดเลยควรจะถือโอกาสที่ได้เห็นแม้เพียงครั้งเดียวศึกษาให้รู้ถึงความเป็นจริงเกี่ยวกับชีวิตในโลกของโอปปาติกะ อันหนึ่งการเห็นโอปปาติกะในลักษณะเช่นนี้ไม่ควรอย่างยิ่งที่จะเรียกว่าถูกผีหลอก และอีกอย่างหนึ่งบางทีบุคคลที่เห็นโอปปาติกะในลักษณะเช่นนี้ก็เป็นเพราะโอปปาติกะที่เขาเห็นนั้น เขาตั้งใจที่จะให้คนนั้นเห็นเขาก็มี และโดยปกติก็มีโอปปาติกะไม่ใช่น้อยที่ต้องการจะติดต่อกับมนุษย์ ต้องการจะให้ญาติพี่น้องของตนเองพบเห็นต้องการพูดจาติดต่อด้วย โอปปาติกะพวกนี้ได้พยายามคิดค้นหาวิธีต่างๆเพื่อจะติดต่อกับมนุษย์ แต่การกระทำเช่นนี้ไม่ใช่ของง่ายเป็นเรื่องที่ยากมากเพราะฉะนั้นใครก็ตามในเมื่อมีตัวเป็นสื่อสามารถที่จะติดต่อกับโอปปาติกะได้ คนเหล่านี้จะได้รับความสนใจเป็นพิเศษจากโอปปาติกะทั้งหลาย แต่ในกรณีอย่างนี้ย่อมขึ้นอยู่กับฐานะในทางจิตใจของมนุษย์ผู้นั้นด้วย กล่าวคือถ้าเป็นคนที่มีพื้นจิตใจไม่สูงโอปปาติกะชั้นสูงก็ไม่อยากจะมาติดต่อด้วย แต่ถ้าเป็นคนที่มีจิตใจสูงโอปปาติกะชั้นสูงก็ยินดีที่จะมาติดต่อ อันหนึ่งพ่อฤาษีได้อธิบายเพิ่มเติมว่า พวกโอปปาติกะชั้นต่ำซึ่งหมายถึงพวกที่มีจิตใจต่ำซึ่งเขาตั้งใจหลอกคนเพื่อความสนุกหรือเพื่อแกล้งให้เจ็บป่วยนั้น พวกนี้ยังแบ่งออกไปอีกเป็นสองประเภทคือ ประเภทหนึ่งจิตใจต่ำมากมีแต่ความคิดเลวทรามอยู่เสมอ พวกนี้เมื่อตั้งใจจะหลอกใครรูปร่างของเขาจะออกมาโดยอัตโนมัติโดยที่เขาไม่ตั้งใจไว้ก่อนว่าจะให้รูปร่างของตนออกมาในลักษณะอย่างไร โอปปาติกะชั้นนี้ในขณะที่จิตใจเขาเป็นปกติ รูปร่างเขาเหมือนคนธรรมดา คือมีลักษณะเหมือนกับเมื่อตอนที่เขาจะตายจากโลกมนุษย์ แต่ในเวลาที่เกิดความตั้งใจจะหลอกใครขึ้นมา รูปร่างก็จะเปลี่ยนเป็นปีศาจที่น่ากลัวขึ้นมาทันทีโดยอัตโนมัติ คือเป็นไปตามสันดานเดิมที่เคยยึดถือมาในขณะที่อยู่ในโลกมนุษย์ และเป็นไปตามพื้นอันต่ำทรามของเขา พวกนี้แม้ในบางครั้งอยากจะให้ตัวเองมีรูปร่างสวยงามแต่ให้นึกอย่างไรก็ไม่สำเร็จ อีกประการหนึ่งคือพวกครึ่งครึ่งกลางกลางซึ่งหมายความว่าสันดานไม่ใช่ต่ำทั้งหมด ในบางขณะก็มีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีมีมนุษยธรรมอยู่บ้าง พวกนี้เวลาจะหลอกใครก็อาจจะบังคับให้ร่างกายของเขาปรากฏออกมาตามความต้องการได้ และในบางครั้งก็อาจแปลงตัวให้มีร่างกายสวยงาม แต่ถึงกระนั้น ก็ไม่อาจจะอยู่ในรูปนั้นได้นานๆเนื่องจากพื้นจิตใจส่วนใหญ่ของเขาไม่อยู่ในขั้นที่จะเป็นเทวดาได้ เพราะฉะนั้น รูปร่างที่สวยงามนั้นจึงปรากฏอยู่ได้ไม่นาน พวกนี้ส่วนมากก็มีรูปร่างอยู่ในลักษณะเดิม คือเหมือนเมื่อตอนที่ก่อนจะตายจากโลกมนุษย์ อันหนึ่ง พวกที่สามารถจะหลอกคนได้นี้ส่วนมากเป็นพวกที่จัดอยู่ในประเภทอบายภูมิและที่ยังอยู่ในโลกมนุษย์ได้ไม่ไปอยู่ในที่ที่มีการทรมานจริงๆก็เพราะไม่ใช่คนบาปหนาจนเกินไป ถึงแม้ว่าจะจัดอยู่ในประเภทอบายภูมิแต่ก็ไม่ใช่ชั้นต่ำ คือเป็นพวกถ้าจะเปรียบเหมือนกับคนติดคุกก็ได้แก่พวกที่เหลือเวลาอีกไม่มากเท่าไหร่ก็จะพ้นจากคุก แต่ในเรื่องเวลาเนี้ยท่านบอกว่าอย่าได้ถือเอาเวลาในโลกมนุษย์เป็นมาตรฐานเพราะในโลกโอปปาติกะนั้นเราพูดว่าไม่นานก็จริงแต่มันอาจจะกินเวลาในโลกมนุษย์นับเป็นสิบสิบปีหรือนับเป็นร้อยร้อยปีก็ได้
ตอนยังมีลมหายใจ ไม่เคยสนใจชีวิต กว่าจะรู้กว่าจะคิดได้ก็สายไป เสียดายเธอคิดชีวิตต้องอยู่อีกยาวไกล เสียดายคนตายอย่างเธอต้องจากกันไป โดยไม่รู้ไม่เห็นไม่อ่านความจริงที่สืบทอดบอกไว้ กลับตัวไม่ได้กลับใจไม่ทันคุณค่าที่เกิดเป็นคนนั้นก็ปล่อยมันไป